ฮิตาชิ ให้คุณส่งมอบความภูมิใจสู่ทุกเจเนอเรชันในอนาคต ด้วยดีไซน์ที่มาพร้อมคุณภาพ จากการสร้างสรรค์สุดพิเศษ เราเลือกสรรทุกรายละเอียด พัฒนาอย่างต่อเนื่อง และใส่ใจทุกความต้องการ เพื่อให้คุณได้ใช้ชีวิตอย่างที่ตั้งใจ The Art of Ease.
Hitachi.